เลยนะยกเลยนะ จิ้มแซ่บมาก ตัวที่สอง แซ่บเจ๊อะ ซีฟู้ดอร่อยมากทุกคนนี่เอาแบบบ้านๆนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเอกแล้วนะคะ ก็ทุกวันหยุดของพวกเรานะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย วันนี้เราจะไปกินกันอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเที่ยงนี้เราไปกินอาหารทะเลกันนะ แต่ว่า ต้องไปที่ไหนอะ ต้องไปบางแสนหรือชลบุรีเลยไหมอาหารทะเลอะ แต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะ เราจะไปถึงกี่โมงกันแล้วเนี่ย ถ้าแบบเพื่อนๆนะคะ อยากกินอาหารทะเลนะ ช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วกว่าจะไปถึงทะเลนะ ก็เย็นแล้วมืดค่ำกว่าจะกลับอีกก็เสียเวลามากๆเลย นี่เลยเอ๋แนะนำที่นี่นะคะ เป็นตลาดสดเปิดใหม่ค่ะทุกคน บอกเลยว่าใกล้อยู่ฝั่งธนไม่ต้องไปไกลมากเลยนะคะ ก็สามารถกินอาหารทะเลสดเขาไม่ได้มีแค่อาหารทะเลอย่างเดียวนะเขาจะมีอาหารแบบหลากหลาย แล้วก็เป็นเมนูเยอะมากมายเลยอะค่ะ จะมีหลายโซนด้วย มีเครื่องใช้ของใช้มากมายเลย ไม่ใช่เฉพาะแค่อาหารอย่างเดียว จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า
ว่าแล้วไป ทำมันได้สักที อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเลยแล้วต้องไปกลับ ขับรถอีกครึ่งชั่วโมง เออทุกคนถึงแล้วเลย
ถึงแล้วทุกคนนี่เลยนะคะ นี่เป็นตลาดสดธนบุรีนะคะ บอกเลยว่าใกล้มากๆนะคะ แล้วใครที่ชื่นชอบนะคะ อาหารทะเลซีฟู้ดนะ บอกเลยว่าที่นี่ค่ะจัดเต็มเขาบอกว่าสดมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้ว ด้านหลังเองค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าศูนย์อาหารเลยค่ะ ซึ่งบอกว่ามีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อค่ะ มาลงที่นี่เดี๋ยวมีร้านไหนบ้างเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ก่อนไปชมคลิปนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ อ๋อนี่ไง อันโน้นอะ ตรงนู้นเนี่ยเป็นโซนแบบว่า อาหารทะเลพวกสดเป็นตลาด ไซส์ใหญ่มาก ทุกคนเนี่ยก็เข้ามาอยู่ที่โซนเป็นอาหารทะเลนะ เป็นตลาดสดอะค่ะ ก็จะมีปลา มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึกอะค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็แต่ละอย่างก็จะสดๆ แล้วก็เราสามารถคัดไซส์ได้เลยค่ะทุกคน ที่นี่อะค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือ เราสามารถซื้อแล้วก็ให้เขาย่างกินได้เลยอย่างนี้เลย นี่เอากุ้งมานะคะ นี่ นี่ค่ะกุ้ง อันนี้ก็คือให้เขาเผาเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่เราเลือกนะโลนึงครึ่งโลนะคะ เอ๋ก็เอามาเป็นครึ่งโลนะไซส์เล็กมาแล้วก็นี่เลย อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะอาหารที่เอ๋ชอบทานมากๆเลยนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ อันนี้จากสุราษฎร์เลยนะเขาบอกจากสุราษฎร์เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคนนี่ อันนี้ใหญ่นะทุกคนนี่ดูหน้าใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะ กล่องหนึ่งอันนี้ของเอ๋ซื้อมาก็3ตัว100นะคะ ส่วนกุ้งก็อันนี้ครึ่งโล160 บาทเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ กินกันเลยค่ะ ที่นี่เขาจะไม่คือข้อเสียหนึ่งคือแบบว่าเราต้องเตรียมพวกทิชชู่หรืออะไรมาเองนะ เพราะว่าเขาจะมีโต๊ะให้เรานั่งทานมานั่งได้นะคะ แล้วก็ช้อนอยากกินแบบนี้มันก็มีช้อนแล้วเรานั่งกินแบบนี้มันเป็นจริงๆอ่ะเป็นโซนตลาดสดซึ่งตลาดสดซื้อกลับบ้าน แต่อันเนี้ยเขามีที่นั่งให้กิน แต่ว่าดังนั้นช้อนก็เลยไม่มีทุกคนกินเลยเดี๋ยวซดเลยนะยกซดเลยนะ กินแซ่บมาก หอยอร่อย อร่อย ตัวที่สอง ชอบเครื่องเยอะๆซีฟู้ดอร่อยมากทุกคน นี่เอาแบบบ้านๆนะ ว้าว เอาแบบว่าใกล้ๆ แล้วก็หก อร่อย3ตัว100ก็ถือว่าราคาไม่แรงแล้วก็อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดการกุ้งต่อ เดี๋ยวมาดูความสวยของกุ้งกันนะ
โอ้ กุ้งที่สดอะเวลาแกะเปลือกอะมันจะหล่นร่อนออกมาแบบนี้เลยนะสิ แล้วเปลือกมันแข็ง อ้าวของอร่อยหล่น ดีอ่ะ คน หวยกระเด็นเลย สดมาก นี่ไอตัวนึง หุยเนื้อใสมากทุกคนแบบเด้งๆเลยค่ะแล้วก็เนี่ยแกะออกมาแบบแกะง่ายมาก นี่ อยากให้ทุกคนแบบมาลองกินดูจริงๆเลยแบบมันเด้งมากแบบเด้งจริงๆอ่ะ โอ้ยดูเองดูดิ ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อยมาก อร่อยจริง ดูก่อน มีคนแอบมองเราด้วยนะ <laughs> แต่ก็ จะบอกว่าแคร์ไหมก็ไม่นะ <laughs> แล้วก็เขาย่างมาเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ บอกเลยน้ำจิ้มแซ่บมาก แซ่บจริง นี่หัว โอ้ยดูดี ดีมาก ขอจิ้มน้ำจิ้มหรือซีฟู้ดทุกคน อันหนึ่งนะคะ จะเป็นหอยแมงภู่ค่ะอันนี้จะเป็นหอยแมงภู่เผานะ เราไม่ได้อบนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมีแถมซีฟู้ดให้ด้วย ไซส์ก็ไม่ใหญ่ อันนี้หอยแมงภู่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวมันจะประมาณเนี้ย กลางๆตอนนี้ต่อได้3กล่อง100
กล่องเดียว
กล่องหนึ่งกล่องละ50 บาทค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไป เคลียร์สิ่งที่สั่งมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดินดูต่อว่า กินอะไรต่อ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดอ่ะ อีกตัวหนึ่งใส่ไม่ต้องไปกินที่ไหนไกลแล้วอ่ะเจง พาแม่มากินดีกว่า
อยากกินตัวเดียว
มันเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปโซนด้านในที่เป็นศูนย์อาหารกันอาหารทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราเข้ามาโซนศูนย์อาหารค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวลองเดินดูนะว่าเดี๋ยวเรากินอะไรบ้าง อุ้ยเจอขนมด้วย มีเยอะเลย อ๋อ ร้านนี้ร้านแซลมอนที่เขาบอกว่า จากนอร์เวย์ 100% เลยร้านเนี้ยแซลมอนเขาว่าดีนะ เขาบอกว่าเหมือนเจ้าเนี้ยเขาว่าดี แซลมอน แต่ว่าที่อยากกินอ่ะ ที่เราดูรีวิวมาเราอยากกินเตี๋ยวหลอดทุกคน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดมันหากินยาก แต่ว่าตอนนี้ก็หายากเหมือนกันนะ เพราะว่าร้านมันเยอะมากๆ
ลูกชิ้นกุ้งขายยังไงอะครับ เอากี่ลูก
เห็นนะ 4ลูก 5 บาท4ลูก 25 เอา
กี่ลูกที่ กี่ลูก เออ
ก็เอามา
เอามากี่ลูกอ่ะ
50ก็ได้
50 บาทครับ
เอา50 บาท
เอาไหนบ้าง
เอากุ้งกับปลา
อันนี้ก็จะมีเกี๊ยวอันนี้
ตอนนี้นะคะ เอกก็จะอยู่ที่หน้าร้านนะคะ นี่เลยครัวเจ๊งอนะคะ เราสั่งเป็นหมี่ กระเฉดกุ้งอะค่ะนี้นะคะ เดี๋ยวเราสั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งทานกันค่ะนี่ครัวเจ๊งออันนี้คือเก่าแก่นะหลายสิบปีหลาย หลายรุ่นมากๆเลย
นี่มิชลินสตาร์นะเนี่ย
ได้มิชลินด้วยนะบอกเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ แต่เราก็กินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ แต่ว่าเขาฉันเคยกินครัวเจ๊งออ่ะเอออร่อย โอเค ก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามาอุดหนุนเขาที่สาขาที่ตลาดสดธนบุรีกันเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมาก
อันนี้ สั่งได้ไหมคะมีมะม่วงปั่นไหมคะมะม่วงไม่มีนะอ๋อเหรอเป็นอะไรดีอ่ะ มะม่วงปั่นนางก็จะมีค่ะ เอาเป็นสับปะรดแตงโมก็ได้ค่ะ แก้วนะคะหนึ่งแก้วสับปะรดแตงโมรวมกัน
เข้ามาที่ศูนย์อาหารนะคะ อีกโซนฝั่งหนึ่งนะทุกคนก็อาหารเยอะมากๆเลย แต่ว่าที่เราก็เลือกที่เราอยากจะกินนะ นี่เลยอันแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลาสั่งเป็น ลูกชิ้นกุ้งกับเกี๊ยวปลา
กุ้งอร่อย
อร่อยน้ำจิ้มที่นี่เขาทำไมทำอร่อยกันจังอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้วทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย อันนี้กินมายังไม่เจอร้านไหนที่ไม่อร่อยนะเดี๋ยวชิมเกี๊ยวปลาก่อน ถึงว่าทำไมถึงต้องแพง ก็ไม่แพงมากนะแต่ว่าคือมันได้ 4 ลูก25 บาท อร่อย เกี๊ยวปลาเลยหอมๆอ่ะไม่คาวเลย ส่วนเดี๋ยวเราก็จะมาชิมที่เป็นมิชลินเลยนะ บอกเลย อันนี้ค่ะครัวเจ๊ง้อนะ อันนี้นี่เลย นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมี่กระเฉดนะ ก็คือจะเป็นเมนูเด็ดของครัวเจ๊ง้ออยู่แล้วนะ วันนี้เขาก็มาเปิดที่ตลาดสดธนบุรีค่ะทุกคน จานนี้100 บาทนะ ก็คือจะมีกุ้ง2 ตัว แต่ว่ากุ้งสดมากๆเลย ดูจาก เนี่ยสีแล้วนะ แต่เราต้องลองชิมดูก่อน เดี๋ยวลองชิมเส้นนะคะ กระเฉดกรอบมากทุกคน เนี่ยราคา100 บาท เพราะว่าเขาใส่ไข่ปูด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกุ้ง ว่ามันจะสดไหม กุ้งเด้งมากทุกคนบอกเลยว่าดีมาก อร่อย ไม่ผิดหวัง โอ้มาอีกหนึ่งเมนูแล้วทุกคน
นายอ้วนเย็นตาโฟมิชลินสตาร์4 ปีซ้อน เสาชิงช้า
นี่ คนขับรถเขานำเสนอเลย ชื่อร้านอะไรอะร้านเนี้ย
นายอ้วนเย็นตาโฟไง
ฮะ
นายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้า นายอ้วนเย็นตาโฟ
อันนี้นายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้าก็มาที่นี่เลยทุกคนไม่ต้องไปไกลๆแล้วนะอันนี้อยู่ฝั่งธนบ้านเราเองค่ะทุกคนอันนี้เย็นตาโฟอันนี้เขา
มิชลิน4 ปี
มิชลิน4 ปีซ้อนจะเด็ดขนาดไหนมาเอาช้อนมา แต่ไม่ต้องปรุงกันเลยนะแบบกินสดๆเลย
ไม่ได้ปรุงมาเลย
อันนี้ก็คือเขาปรุงมาเป็นกลางๆ อร่อยนะน้ำซุปมันคือเหมือนว่าหอมๆอ่ะ เครื่องแน่นเต็มชามมากเลยทุกคน
79 บาท
เท่าไหร่นะ
79
79 บาทโอ้ยก็ถือว่าแบบราคาก็
ราคาดีเลยนะ
ราคาดีนะในห้างเรากินบางทีก็โห
ข้างนอกก็76 70แล้ว
ขนาดในห้างมันก็ ที่ไปกินนะมันก็ราคาพอกันเลย
ไม่
ไม่ต่างกันเยอะ
เยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาชิมอีกอันหนึ่งนะที่เราสั่งมา อันนี้จะเป็น เตี๋ยวหลอดนะแต่ว่า คือถามว่าถูกใจไหมดูจากรูปลักษณ์แล้วอะ คือยังเฉยๆเพราะว่าเราชอบกินเป็นหลอดๆอันนี้จะเป็นแบบว่าทรงเครื่องแต่เผอิญว่าอะไรรู้ป่ะ คนขับ
อ้าวมีข้างล่างอยู่เหรอ อะไรอ่ะถั่วงอก
อันนี้ถั่วงอกค่ะทุกคนถั่วงอกจีนมาเลยแบบว่าอนามัยมาก
วางก่อนมั้ง
จีนมา
มองไม่
ยังไม่ได้เอาลงอันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง มันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้เลย เราชิมก่อน หอม
ไปแซวเขาบอกว่าไม่ถูกไม่เหมือนที่ชอบ
อร่อยเลยอ่ะ ไม่ได้แซวก็อยากที่ตอนเด็กๆที่เขากินกับข้าวขนมจีบซาลาเปาอ่ะชอบเป็นม้วนแบบนั้นอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะเลยมีแค่ถั่วงอก
ม้วนๆใช่ไหม
ม้วนๆแล้วก็น้ำจิ้มราดแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องแต่ว่าหาอร่อยยากนะ แต่อันเนี้ยอร่อยเลยใส่ทุกอย่างรวมกัน อร่อย ขออภัยในความมุมมามนิดนึง นี่แล้วกินน้ำด้วย นี่สมูทตี้ทุกคนด้านหลังนี้เลย นี่ร้านอยู่ด้านหลัง What the Fresh อร่อยนะเอสั่งเป็น สับปะรดกับแอปสับปะรดกับแตงโม สดชื่นแก้วนี้50 บาท 50 บาทนี่ถ้ากินแบบนี้ก็ถือว่าไม่นี่นะ แต่อร่อย
ค่าเสียหาย วันนี้
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เอกำเงิน 1,000 บาทนะคะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายคลิปกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะ
เดี๋ยวตามไม่ทัน
อิ่มอร่อยมากๆเลยทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ค่ะเอ๋กิน กำเงินมา 1,000 น่ะเหลือกี่บาทเดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ 100 200 300 400 420 440 441ทอนมา411 บาทก็กินไปประมาณ500กว่าบาทเองทุกคนเอาดีๆที่กินมาตั้งแต่ต้นรายการนะบอกเลยว่าเยอะมากๆนะแล้วก็ อร่อยที่สำคัญอร่อยมากๆเลย ก็ที่นี่เลยค่ะแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะ ที่ว่าคนที่ lover ในส่วนของซีฟู้ดนะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เพราะว่าจะมีโซนอาหารซีฟู้ดบอกเลยว่าสดทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญสามารถเลือกไซส์ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วใครที่ อยากจะกินเลยเขาก็มีบริการย่างให้แล้วก็นั่งกินได้เลย ก็ถ้าไงเอกก็จบการรีวิวนะคะ ที่ตลาดสดธนบุรีนะคะ อันนี้จะอยู่แถวเส้นพุทธมณฑลสาย 2นะ ตัดกับถนนบรมราชชนนีนะคะถ้าไงเอจะลง
อยู่ติดริมถนนบรมเลย
พิกัดไว้ด้านล่างนะคะ ก็หาไม่ยากแล้วก็บอกเลยว่าเดินไม่ทั่วจริงๆ เพราะที่นี่เขาใหญ่มากๆ 30 ไร่ ป๊าด30 ไร่เนาะแต่อาหารราคาไม่แรงค่ะ ทุกคนมาทานได้อร่อยจริงๆเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนาตี้ใจดีด้วยนะ เดี๋ยวลาไปก่อน นี่ก็ขนม ค่ะอ๋อ นี่ไง อันนี้ก็จะมีโซนดอกไม้ด้วย โซนผลไม้ นะเซ้งเขียว
แม่ซื้อไปฝากแม่เนี่ยได้
ได้ไหมไม่ใช่เหรอ เออไป
แม่กิน
เออเอาเธอสั่งเลย
ได้เลย
โอ้ น่ากินเนาะ กุ้ยช่ายทุกคน น่ากินนะ เป็นไส้ผักอ่ะ
มีทั้งหมดกี่ไส้เหรอครับ
อ๋ออันนี้อะไรร้านอากงโห
กล่องเท่าไหร่
นี่ กล่องอากง เอาไหมล่ะ